สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วิเคราะห์เจาะลึกคำขู่ ยี่สิบ ตุลาคมของฮุนเซน สัญญาณแห่งชัยชนะทางอ้อมของไทย สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ได้ยกระดับขึ้นอีกครั้ง เมื่อสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาของกัมพูชา ได้ออกมาประกาศคำขาด ให้รัฐบาลไทยต้องเปิดด่านชายแดนทั้งหมด ภายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ หากไทยไม่ทำตาม เขาประกาศว่าจะตอบโต้ด้วย สอง มาตรการที่อ้างว่ารุนแรงทันทีคือ หนึ่ง ยุติการนำเข้าสินค้าไทยทั้งหมด และ สอง ที่น่าสนใจยิ่งกว่า คือจะสั่งตำรวจบุกทำลาย ฐานเว็บพนันของนักการเมืองไทยที่ตั้งอยู่ในเมืองปอยเปตให้สิ้นซากคำประกาศนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ชายแดนยังคงระอุอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เหตุปะทะเมื่อเดือนกรกฎาคม แม้ว่าฝ่ายไทยจะยืนยันชัดเจนว่าเราไม่ได้ปิดด่านแบบถาวร แต่เป็นการใช้มาตรการควบคุมด่านอย่างเข้มงวด ด้วยการเปิดปิดตามสถานการณ์เพื่อความมั่นคงของชาติ และเพื่อตอบโต้ท่าทีที่ก้าวร้าวของฝ่ายตรงข้ามคำขู่ที่ไม่สมเหตุสมผล สัญญาณแห่งความพังพินาศทางเศรษฐกิจ สิ่งที่น่าสังเกตคือ ท่าทีในการขีดเส้นตาย และใช้มาตรการขู่ในระดับชาติเช่นนี้ ไม่ใช่การขู่ของฝ่ายที่กำลังได้เปรียบเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า มาตรการตอบโต้ทางเศรษฐกิจแบบเงียบๆของเรานั้น ได้สร้างผลกระทบที่รุนแรงต่อเศรษฐกิจชายแดนของกัมพูชา การที่ผู้นำระดับสูงต้องออกมาโวยวายเพื่อขอให้ไทยเปิดด่านนั้น แปลได้เพียงอย่างเดียวว่า เศรษฐกิจชายแดนของพวกเขากำลังพังพินาศอย่างหนัก หากพิจารณาตัวเลขการค้า จะเห็นว่าคำขู่ที่จะแบนสินค้าไทยนั้น คือการลงโทษตัวเองอย่างชัดเจน ตัวเลขล่าสุดชี้ว่า แปด เดือนแรกของปีนี้ ไทยยังคงเกินดุลการค้ากับกัมพูชาสูงถึงกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่บอกว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้าจากไทยอย่างยวดยิ่ง สินค้าหลักที่เราส่งออกไป ล้วนเป็นของจำเป็นเช่น น้ำมันสำเร็จรูป เครื่องดื่ม น้ำตาล และชิ้นส่วนรถยนต์ ดังนั้นหากกัมพูชาตัดของเหล่านี้จริง จะเกิดปัญหาขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคครั้งใหญ่ในประเทศทันที การหาแหล่งนำเข้าใหม่ก็ใช้เวลานานและมีค่าใช้จ่ายสูงกว่ามาก สรุปแล้วมาตรการนี้มีแต่จะทำลายเสถียรภาพภายในของกัมพูชาเอง มากกว่าที่จะสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจไทยในภาพรวม ชัยชนะที่เด็ดขาดกว่านั้น ซ่อนอยู่ในคำขู่ข้อที่สองที่ว่าจะบุกทำลายเว็บพนันของนักการเมืองไทยในปอยเปต นี่คือการสารภาพกลางอากาศครับ มาตรการควบคุมชายแดนของไทยไม่ได้กระทบแค่การค้าปกติ แต่ได้ไปทุบหม้อข้าวของอาณาจักรเงินมืดที่ปอยเปตอย่างจัง เมืองที่เคยเป็นสวรรค์ของบ่อนพนันและเงินสีเทา ปัจจุบันมีรายงานว่าเงียบสงบเหมือนป่าช้า บ่อนหลายแห่งต้องปิดกิจการและลดขนาดลงอย่างฮวบฮาบ พนักงานต้องต่อแถวยื่นเอกสารขอกลับประเทศไทย ดังนั้นการที่ฮุนเซนต้องออกมาขู่ว่าจะถล่มเว็บพนันด้วยตัวเอง ก็คือยอมรับกลายๆว่าอาณาจักรพนันเหล่านี้มีผลประโยชน์เชื่อมโยงกับการเมืองข้ามชาติอยู่จริง และที่สำคัญ ปอยเป็ดยังเป็นฐานทัพใหญ่ของศูนย์สแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนไทยมาหลายปี มาตรการปิดด่านของไทยจึงเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่เข้าไปทำลายแหล่งรายได้สำคัญของอาณาจักรสีเทาเหล่านี้ได้แบบหมดจด เราไม่ได้ส่งทหารหรือตำรวจเข้าไปสักคน เราแค่ปิดกระเป๋าสตางค์เท่านั้น การควบคุมชายแดนไปตัดเส้นเลือดใหญ่ของกระแสเงินหมุนเวียนทำให้ธุรกิจผิดกฎหมายไปต่อไม่ได้ จนเจ้าของบ้านต้องออกมารักษาหน้าด้วยการปัดกวาดบ้านตัวเอง ทั้งๆที่ความจริงคือถูกไทยเราบีบจนต้องทำนี่แหละคือชัยชนะทางอ้อมที่เด็ดขาดที่สุดของไทย ความฉลาดทางการทูตของไทยและเกม ไอ ซี เจ ในเวทีโลก ท่าทีของเราถือว่าเหนือกว่าและฉลาดมาก กระทรวงการต่างประเทศทำงานอย่างเงียบๆแต่หนักแน่น เดินสายชี้แจงสถานการณ์ให้ประชาคมโลกรับทราบอย่างต่อเนื่อง จุดยืนของเราชัดเจนคือ ไทยไม่ใช่ฝ่ายเริ่มความขัดแย้ง แต่เราใช้สิทธิป้องกันตนเองตามกฎหมายนานาชาติ เพื่อปกป้องชีวิตและอธิปไตยของเราเอง ส่วนความพยายามของกัมพูชาที่จะลากเรื่องพื้นที่พิพาท สี่ จุดไปขึ้นศาลโลก ไอ ซี เจ กระทรวงการต่างประเทศของไทยได้ชี้แจงกลับไปอย่างนิ่มนวลแต่เจ็บจี๊ดว่ามันคือการข้ามขั้นตอน เพราะเรามีกลไกการพูดคุยทวิภาคีอยู่แล้ว คือคณะกรรมการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา เจ บี ซี ซึ่งถูกกำหนดไว้ตั้งแต่บันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้ว การปักปันเขตแดนเป็นเรื่องเทคนิคที่ซับซ้อน และต้องใช้เวลาเป็นปี การรีบวิ่งไปศาลโลกจึงไม่ใช่หนทางแก้ปัญหา แต่เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อทางการเมืองเท่านั้น และจุดยืนทางกฎหมายที่แข็งแกร่งของเราคือ ไทยไม่ได้รับอำนาจศาลโลกในกรณีเช่นนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้ว ดังนั้นการยืนยันให้กลับมาเจรจาที่โต๊ะ เจ บี ซี จึงเป็นการแสดงความฉลาด และยึดมั่นในกติกาที่มีอยู่ บทสรุป ยี่สิบ ตุลาคม คือวันตัดสินใจของกัมพูชา แล้ว ยี่สิบ ตุลาคมนี้เราต้องกลัวไหม คำตอบคือไม่เลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม กระแสสังคมไทยกลับต้องการเห็นรัฐบาลตอบโต้ที่เด็ดขาดและหนักแน่นยิ่งขึ้นด้วยซ้ำ หากกัมพูชายังไม่ยอมกลับมาเจรจาดีๆ การพิจารณาปิดด่านถาวร หรือแม้แต่ตัดสาธารณูปโภค อย่างน้ำและไฟฟ้าที่ส่งไปพื้นที่ชายแดนของเขาอาจเป็นมาตรการกดดันขั้นสูงสุด ดังนั้นเส้นตายที่สมเด็จฮุนเซนกำหนดขึ้นมานี้ จึงไม่ใช่เรื่องที่ไทยต้องหวาดหวั่น แต่เป็นวันที่ผู้นำกัมพูชาเองต่างหาก ที่ต้องตัดสินใจว่าจะเลือกลงโทษตัวเองด้วยการแบนสินค้าไทย สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนของตนเอง หรือจะยอมถอยแล้วกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาตามกติกาเดิม เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอน ข้อมูลทุกอย่างชี้ชัดว่า ในเกมนี้ประเทศไทยคือฝ่ายที่ควบคุมเกม ผ่านการควบคุมชายแดนคำขู่ล่าสุดของฮุนเซน เป็นเพียงหลักฐานที่ยืนยันว่า มาตรการที่ไทยเราใช้มาตลอดนั้นกำลังทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด การยืนหยัดในจุดยืนเดิมต่อไป คือการปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และเป็นการตอกย้ำว่าหมัดที่ไทยเราปล่อยออกไปแบบเงียบๆนั้น เข้าเป้าและน็อกเขาจนออกอาการได้ขนาดนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง และพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ประเด็นที่น่าสนใจครั้งต่อไป สวัสดีครับ